สงสัยไม่ถูกกับเมืองมาดริดจริงๆครับโอ้โหนะครับแอตเลติโกมาดริดครับบุกไปแพ้ทางด้านเรกาเนสครับพลิกล็อกครับไปที่0-1ถือว่าครับดวงไม่ดีด้วยครับสำหรับแอตเลติโกมาดริดเมื่อวานนี้นะครับได้จุดโทษตีเสมอครับอองตวนกรีซมันน์ครับยิงเบียดออกเสาไปนิดเดียวนะครับทำให้พวกเขานะครับพลาดการเก็บแต้มครับเมื่อวานนี้นะครับแล้วก็เป็นตัวหน้าช่องของผมด้วยสิแต่ก็ยังดีครับตัว V ในกลุ่มครับก็ยังทำหน้าที่นะครับได้ดีเช่นเดิมนะครับเมื่อวานนี้ตัว V ผมให้ในกลุ่มนะครับสกอตดิสครับโคบแรนเจอร์ครับพบทางด้านฟอร์ฟาแอตแลนติกนะครับคู่นี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านเจ้าบ้านครับอย่างทางโคบแรนเจอร์นะครับก็ชนะไปที่2-0ครับก็ถือว่าได้เฮครับสำหรับตัว V นะครับคู่ที่ผมโฟกัสในวันนี้นะครับหน้าช่องนะครับไปที่ทางด้านลีกเอิงฝรั่งเศสนะครับแรงนะครับทีมอันดับ 12 ของตารางครับเปิดสนามสตาร์ทออกันเต้เดลูนะครับพบทางด้านลออาฟครับทีมอันดับ 17 ของตารางครับคิกออฟในเวลา 5 ทุ่ม 15 นาทีครับฟอร์ม 5 นัดล่าสุดของท่านเจ้าบ้านครับชนะ 1 เกมครับเสมอ 2 นะครับแล้วก็แพ้ 2 นะครับในเกมล่าสุดครับพวกเขาเสมอกับทางด้านโมนาโกครับไปที่1-1ครับในรายการเฟรชครับนะครับส่วนทางด้านลออัพทีมเยือนนะครับ5 เกมที่ผ่านมาครับแพ้รวดนะครับผลงานนี้ย่ำแย่เหลือเกินครับในเกมที่แล้วพวกเขาก็แพ้ให้กับทางด้านลองครับคาบ้านครับไปที่1-2ครับสภาพทีมความพร้อมของแรงวันนี้นะครับเจ้าบ้านนี่ลิดบาดเจ็บนี่เพียบหลายตัวเลยทีเดียวครับเริ่มที่ทางด้านอามาดูโคเน่นะครับที่เจ็บนะครับต้นขานะครับยาย่าโฟฟาน่าครับข้อเท้านะครับในขณะที่ติโบเตอร์สมิธนะครับก็ย้ายไปซบสโมสรปารีส FC ครับในลีกเดิมของฝรั่งเศสนะครับในส่วนคู่กองหน้าวันนี้นะครับก็จะเป็นหน้าที่ของท่านอียาคิเต้นะครับจับคู่กับทางด้านเทดดี้เทลมานะครับเกมแดนกลางครับก็จะมีทางด้านวาเลนตินเอดัวครับรวมถึงทางด้านเคอิโตะนากามูระนะครับเป็นตัวเชื่อมเกมนะครับในขณะฝั่งทีมเยือนนะครับวันนี้ครับสภาพทีมความพร้อมจะไม่มีทางด้านอัฟดุลไลตูเล่นะครับที่บาดเจ็บซี่โครงนะครับอองดีล็อกโบนะครับหัวไหล่นะครับดาเล่คูเชฟนะครับเจ็บน่องนะครับทำให้พวกเขานะครับต้องดึงนะครับนักเตะจากเยาวชนครับสโมสรลียงครับขึ้นมาเล่นนะครับทดแทนนะครับนั่นคือทางด้านมาฮาวาดูครับเดลล่านะครับมิดฟิลด์นะครับวัย 19 ปีนะครับส่วนผู้เล่นนะครับวันนี้นะครับที่คาดลงสนามครับกองหน้าคู่ก็จะเป็นทางด้านอองตวนชูซูนะครับจับคู่ทางด้านเอลเยสฮูนี่นะครับเป็นตัวจบสกอร์ครับเกมแดนกลางครับก็จะมีทางด้านยานิกซูอาวีนะครับสถิติการเจอกันครับคู่นี้ครับเล่นในบ้านของแรงครับฤดูกาลที่แล้วนะครับแรงเปิดบ้านครับเอาชนะทางด้านลออาร์ไปที่1-0ครับก็ต้องบอกว่าทั้ง2ทีมนะครับฟอร์มไม่ดีทั้งคู่เลยนะครับแต่เจ้าบ้านอย่างทางด้านแรงนี่ในเกมที่แล้วนี่เสมอกับทางด้านโมนาโคมานะครับน่าจะมีกำลังใจแล้วก็ความมั่นใจนะครับยิ่งขึ้นนะครับในฝั่งทีมเยือนนะครับโอ้โหนะครับไม่ต้องพูดถึงครับนักเตะนี่บาดเจ็บก็เยอะนะครับแถมนี่ผลงานก็ไม่ดีครับ5 เกมนี่แพ้รวดนะครับวันนี้ผมเชื่อว่านะครับแรงเจ้าบ้านน่าจะเบียดชนะได้นะครับแล้วก็เก็บ 3 แต้มในบ้านได้สำเร็จเกมวันนี้ผมให้เลือกเชียร์ทางด้านแรงเจ้าบ้านได้เลยครับก่อนจากกันไปเช่นเดิมครับฝากกดติดตามครับกดไลค์กดแชร์ครับให้กำลังใจนะครับเดี๋ยวมาเจอกันใหม่ในวันต่อไปนะครับ